สวัสดีค่ะ วันนี้ pia nuch จะมารีวิวรถมอเตอร์โฮม pia nuch นะคะ ซึ่งทำแบบง่ายๆค่ะ เป็นรถโตโยต้า Hiace ค่ะ ปี 2020 ค่ะ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มี 5 ที่นั่งนะคะ รถคันนี้ แต่ลุงเปียถอดเบาะออกมาเลยค่ะ แล้วก็มาทำเตียงค่ะ ทำตู้ใส่เสื้อผ้า ลุงเปียก็ทำเตียงแบบง่ายๆค่ะ สามารถถอดได้เมื่อมียามจำเป็นถ้ามีญาติมาจากเมืองไทยเราก็เอาเบาะใส่กลับเข้าไปค่ะ ส่วนนี้เป็นตู้เย็นนะคะ 12 โวลต์ค่ะ ใช้ดีมากเลยค่ะยี่ห้อนี้ สำหรับนักแคมปิ้งค่ะรู้ดีค่ะ และนี่ก็คือ Air Condition ค่ะ เพราะที่นี่ถ้าร้อนร้อนมากค่ะ ถ้าไม่มีแอร์เนี่ยแย่เลยค่ะ นี่ระบบข้างหน้าค่ะ ลุงเปียทำแบบง่ายๆค่ะ ประหยัดงบประมาณด้วยค่ะ นี่เป็นเครื่องทำกาแฟนะคะ เครื่องทำกาแฟเนี้ยกับไมโครเวฟค่ะ จะใช้ไฟจากแผงโซล่าค่ะ ซึ่งมีแบตเตอรี่อยู่ด้านหลังค่ะ แล้วส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ เราพ่วงมาจากแบตเตอรี่รถยนต์ค่ะ เพื่อใช้กับตู้เย็นโดยเฉพาะค่ะ นี่ก็ไฟแสงสว่างค่ะ 12 โวลต์เหมือนกันค่ะ นี่ใต้เตียงนะคะ เป็นที่เก็บของ เก็บเสื้อผ้าได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นไมโครเวฟที่ pia nuch บอกนะคะ ใช้กับแบตเตอรี่ด้านหลังค่ะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลุงเปียคิดเองค่ะ ทำโต๊ะเก็บได้ พับได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่ร้อนร้อนมากค่ะ ต้องหลบแดดเข้ามานั่งทานอาหารกลางวันอยู่ข้างในเลยค่ะ ไม่สามารถที่จะทานข้างนอกได้เลยค่ะ แมงวันก็เยอะ ลมก็แรงค่ะรถมันเล็กนะคะ เราก็เลยต้องทำอะไรที่มันเล็กๆ ถอดเข้าถอดออกได้ค่ะ เนี่ยลุงเปียค่ะ ลุงเปียเป็นช่างอยู่ที่นี่นะคะ เคาะพ่นสีค่ะ 35 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ retire แล้วค่ะ เลยคิดจะมาทำรถเที่ยวกันอย่างเดียวค่ะ และนี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี้ยสามารถพับได้ค่ะ เก็บได้สะดวกเลยค่ะ มันมีเป็นห้องอาบน้ำนะคะ มี shower พร้อมค่ะ ส่วนน้ำนี้ ลุงเปียคิดต่อท่อมาจากข้างบนหลังคาค่ะ 2 ท่อค่ะ เดี๋ยว pia nuch พาไปดูนะคะ ส่วนน้ำนี้เราก็ใช้ปั๊ม 12 โวลต์เล็กๆค่ะ ติดไว้บนหลังคาค่ะ เพื่อดึงน้ำมาค่ะ นี่คือปั๊ม 12 โวลต์นะคะ ที่เราใช้สำหรับดึงน้ำมาจากท่อนี้ เพื่อเอามาใช้ใน shower ค่ะ 2 ท่อนี้นะคะ บรรจุน้ำได้ประมาณ 60 ลิตรค่ะ เราสามารถใช้น้ำได้ประมาณ 2 วันค่ะ เรามีแบตเตอรี่อีก1ตัวนะคะ ซึ่งเราเอาไว้เก็บไฟจากแผงโซล่าด้านบนค่ะ แผงโซล่านี้เราติดไว้บนหลังคารถค่ะ แผงโซล่านี้ 350 วัตต์ ส่วนแบตเตอรี่ที่เราใช้ 330 แอมป์ค่ะ แล้วก็มีอินเวอร์เตอร์ 4,000 ถึง 8,000 วัตต์ค่ะ เราสามารถใช้กับเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆได้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ